ผงาดง้ำค้ำโลกอีกครั้งสำหรับ เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยเมื่อล่าสุด เอาชนะคู่ปรับเก่าผงาดคว้าแชมป์รายการเวิลด์กรังปรีไฟนอล 2023 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้สำเร็จ พร้อมจารึกชื่อสร้างสถิติใหม่ ให้วงการด้วย การแข่งขันเทควันโดแมนเชสเตอร์ 2023 เวิลด์เทควันโดกรังปรีไฟนอลที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เมื่อวันคืนวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 66 ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิง เทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก และดีกรีแชมป์เวิลด์กรังปรี 11 สมัย เข้าร่วมชิงชัย ในรอบ 16 คนพาณิภัคชนะฟีนิกซ์กูดแมนสาวเจ้าถิ่น 2-0 ยก 13-5 13-2 ต่อมาในรอบ 8 คนก็ผ่านรุกิเยยินเริมจากตุรกี 2-0 ยก 9-1 และ 15-2 มาในรอบตัดเชือกก็เบียดชนะดาเนล่าเปาโลซูซาแชมป์โลกปี 2022 จากเม็กซิโกไปแบบสุดระทึก 2-1 ยก รอบชิงชนะเลิศพาณิภัคต้องพบกันอาเรียนาเซเรโซอิเกลเซียสคู่ปรับเก่า จากสเปนที่เคยดวลกันในรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกมาแล้ว โดยในครั้งนี้พาณิภัคก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปอีก 2-0 ยก 5-2 5-2 ย้ำแค้นได้สำเร็จ สำหรับแชมป์นี้ถือเป็นรายการที่ 6 ส่งท้ายปี 2023 ของพาณิภัคต่อจากเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 32 ที่กัมพูชา แชมป์เวิลด์กรังปรี 2023 สนามแรกที่อิตาลี เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ 31 ที่จีน เหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่จีน และแชมป์เวิลด์กรังปรีสนาม 3 ที่จีน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และยังทำให้รวมตลอดการลงแข่งขันระดับนานาชาติคว้าแชมป์ไปแล้วถึง 51 รายการที่สำคัญยังเพิ่มสถิติซิลแชมป์เวิลด์กรังปรีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสมัย เป็นสมัยที่ 12 มากที่สุดในบรรดานักกีฬาฝ่ายหญิงเรีย ยกร้อย